ข่าวโพสต์ล่าสุดนะครับจากกลุ่มพลังใหม่ก้องไกลซิ่วยอดมวยชมรมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับมีมติให้ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยแชมป์มวยรอบอีซูซุคนล่าสุดและแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่มีผลงานโดดเด่นในปีที่ผ่านมาเป็นนักมวยไทยอาชีพดีเด่นหรือว่ายอดมวยไทย ผมคลายข้อสงสัยให้อีกนิดหน่อยนะครับคือรางวัลนี้เป็นคนละรางวัลกับที่ก้องไกลเคยได้นะครับ เป็นโพสต์จากกลุ่มพลังใหม่ครับที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทั้งกลุ่มพลังใหม่แล้วก็ ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แดงเขาทรายหรือว่าทางเพจศึกจ้าวมวยไทยเองก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยเลยครับแล้วก็รางวัลผู้ฝึกสอนมวยไทยดีเด่นครับนายรอชาเทพวารินนะครับหรือว่าสตอเกียรติวิเชียจากค่ายมวยเอ็นนี่มวยไทย รางวัลคู่มวยดุเดือดดีเด่นครับก็เป็นก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยกับเสกสรรอขวัญเมืองครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จริงเหรอครับที่ก้องไกลได้ยอดมวยปี 2563 หรือว่ารางวัลที่เรากล่าวมา ตามจริงนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือรางวัลนี้จะประกาศในวันที่2กันยาครับก็คือวันที่2เดือน9 2564นั่นเอง แล้วก็ทางหลายๆกลุ่มก็ คือหลายๆทีมงานก็เริ่มได้โพสต์กันแล้วแต่มันจะจริงไหมหรือว่าข่าวรั่วข่าวหลุดหรือเปล่าครับ แล้วก็เพจใหญ่โพสต์ขนาดนั้นนะครับกลุ่มพลังใหม่โพสต์ออกมาอย่างนั้นพี่แดงเขาทรายโพสต์ออกมาอย่างนั้น ศึกจ้าวมวยไทยนะครับที่เป็นต้นสังกัดของก้องไกลโพสต์มาอย่างนั้น มันจะจริงไหมครับส่วนตัวผมยังไม่ได้ตีความนะครับว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่ถ้ามีการโพสต์อย่างนี้เพื่อนๆก็ลองมาคิดกันดูสิครับในมุมมองของแฟนมวยแบบเราๆนะครับผมก็เป็นแฟนมวยท่านผู้ชมก็เป็นแฟนมวยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมมีก็คือก้องไกล นะครับผมโทรหาก้องแล้ว ก้องบอกว่าก็จริงๆเขาไม่ให้ประกาศวันที่2นะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันก้องไกลเองก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็แคนดิเดตผู้เข้าท้าชิงทั้ง6คนนะก็สมน้ำสมเนื้อกันหมดเลย ก้องไกลก็ยังก็คุยเล่นๆกับก้องไกลอีกก้องไกลบอกว่าเอ้ยจริงเหรอพี่ผมก็ปีที่แล้วผมก็ได้63ไปเหมือนกันนะก้องบอกอย่างนี้ แล้วอันนี้มันเป็นของรางวัลอะไรในส่วนของตรงนี้นะครับแคนดิเดตแล้วก็เล่ากันให้ฟังแล้วก็ ถามเพื่อนๆนะครับเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงครับข่าวรั่วหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่การเข้าใจผิดก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยซิ่วยอดมวยไปแล้วจริงหรือไม่ครับหรือว่าใครควรจะได้รางวัลนี้เพื่อนๆลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างครับ แต่ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูในคลิปนี้ก็คือ อยากจะถามความคิดเห็นน่ะ ว่าการที่มีการโพสต์ออกมาแบบนี้เป็นการประโคมข่าว เพื่อปรับเรทราคาหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนๆก็รู้ว่ามันมีราคาในเว็บหรือว่าเขาโพสต์ผิดจริงหรือว่าเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ผลนะครับ ยังไงนะครับก็รอติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับรอดูวันที่2เดือนหน้าแล้วกันยังไงถ้ามีข่าวอัปเดตเรื่องนี้นะครับผมจะลงให้ดูอีกย้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับใครควรได้ยอดมวยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างแล้วก็ขอเหตุผลด้วยครับส่วนความจริงจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีครับ
วัด2 คืนนะพี่ คืนเนี้ยสมมติว่าคืนเนี้ยชกคืนแรกแล้วผมไปดูเขาจะเปรียบชกอีกคืนนึงแล้วผมไปยืนดูคราวเนี้ยเพื่อนผลักหลังเข้าไป เลยก็เลยต้องชกเลยว่าก็เลยกลัวกลัวเขาหาว่าป๊อตช่วงนั้น
อ่า
เลยก็ต้องชกเลยครับชกไฟแรกก็ไม่ได้รู้เรื่องมวยอะไรเลย แพ้น็อกยกสี่
แต่ว่าสนุกไหม
สนุกครับสนุก
โอ้โหโดนเพื่อนผลักหลังไปแล้วได้ชกเนี่ยนะค่าตัวไฟนั้นเท่าไหร่
ใช่ ได้ค่าตัวไฟนั้นได้แค่2,000เองครับ
โอ้ยได้เยอะนะ
ได้แล้วก็มาชกรอบสองมาชกแถวบ้านก็ได้แค่500
500อ๋อแต่นั้นรอบแรกเป็นเพื่อนผลักหลังได้2,000
ใช่ฮะ
แต่พอเรามาลองซ้อมชกจริงเนี่ยได้500
ใช่
แล้วเราเริ่มซ้อมที่ค่ายไหนยังไง
เราซ้อมซ้อมอยู่ที่บ้านนะลุงเป็นคน พาซ้อมครับ
อืม
มันมีถุงปุ๋ยพี่รู้จักถุงปุ๋ยไหม
อ่าฮะ
แล้วก็เอาแกบใส่แล้วก็มัดต้นมะม่วงห้อยแล้วก็เตะ
เอ้ย อ๋อ ไม่เหมือนกันพี่ก็ทำอย่างนั้นแหละสมัยเด็ก
ใช่เพราะช่วงพิษณุโลกช่วงนั้นเขาจะดูมวยช่องเจ็ด
ๆอ่า
ดูขุนศึกศิษย์เกรียงไกรครับมวย ขุนศึกกับขุนศอกไร้มิตรนะครับ
อ่า
เขาอยู่แถวบ้านไงบ้านเขากับบ้านผมอยู่ใกล้ๆกัน ช่วงนั้นดูมวยเสร็จก็ จะมาบ้านหน่อยพี่แล้วมวยจบปุ๊บแล้วก็มาเตะกระสอบเล่น
กับเพื่อนกับฝูงไป
ใช่ครับ
ขึ้นเตียงขึ้นแค่เตะกันต่อยกันมีไหม
ไม่มีมีแค่เตะเอากระสอบใส่เก็บแล้วก็เตะห้อยเตะกันเฉย
อ๋อแต่ไม่ได้เตะไม่ได้ลองต่อยกับเพื่อนไม่ได้อะไร
ๆไม่ได้ลองต่อย
โอ้ยสมัยพี่นี่เอาหมอนอะ หมอนที่เป็นหมอนขิกอะแล้วมันจะมีปลอกหมอนใช่ไหม
อ๋อ
ก็เอามือใส่หมอนไว้เป็นนวมอะแล้วก็ขึ้นไปบนแคร่
ตอนนั้นยังไม่รู้จักว่าอะไรคือนวมตอนนั้นไม่รู้จัก
เออ เออ ยังไม่รู้จักเลยโอ้ขึ้นไปบนแคร่แล้วก็ไปต่อยกับเพื่อนสมัยผมนะสมัยพี่นะ
ไม่รู้จักครับ อ๋อ
เอออันนี้ต้องขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่นะเพราะจริงๆไม่เรียกก็ได้เป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่า
<chuckles>
ผมมาเกิดก่อนแค่2 ปีเองผมอายุ24นะครับ
22
ก้องไกลก็22ก็ชื่อเล่นชื่อก้อง
ครับ
ก้องต่อยมวยมาประมาณกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณนะ น่าจะ